สวัสดีครับมื้อนี้ผมตื่นเช้าขึ้นมา เห็นเพจหลายๆเพจเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆเพจ ผมก็ว่าสิบ่ออกมาคุยดอกของผมก็เป็น ช่องน้อยๆเนาะพี่น้องก็เบิ่งอ่าพี่จอนนี่เพิ่นก็บ่ออกมาเพิ่นเพิ่งออกมาแล้วก็เบิ่งอ่าพวกอ่าซ่องดูฮี่อีหยังซี้ครับเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ได้มาเบิ่งมื้อนี้เช้าวันที่แปดพฤศจิกาผมลุกไปใส่บาตรมามื้อนี้เป็นมื้อ งานวันเกิดผมพร้อมครับพี่น้องว่าสิบ่ออกมา คุย มาเว้าเนาะพี่น้อง เป็นหยัง กลุ่มอันนี้ เริ่มออกมาหลายแล้วครับที่ผมเบิ่งครับอ่าที่ผมเบิ่งเริ่มออกมาหลาย เริ่มออกมาแต่ มันสิมีกลุ่มที่ว่าด่าคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะผมผมผมก็ฟังอยู่มันก็คนอีสานเขาก็บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังให้เด้ ครับเขาก็บ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังให้เป็นหยังคือเป็นพวกเด็กน้อยก็สงสารพ่อแม่คนที่ด่าก็มีแต่คนอีสานเด้คนอ่า อุดรคนขอนแก่นนี่หยังที่พ่อแม่เพิ่นออกมาขอโทษเนาะขอโทษนี่แหละ อ่าสังคมของคนไทยมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดผิดแล้วก็มาขอโทษเวลาเขากลุ่มกันเป็นหยังคือบ่คิดก่อนก่อนสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะอ่า อ่าอันนี้ผมก็ได้ออกมาคุยออกมาว่ามาด่า อิหยังกันเนาะคนอีสานบ่ได้เฮ็ดหยังให้ครับเขาก็หาเช้ากินค่ำเขาบ่เคยขอเคยขอพ่อขอแม่เขาจบป สี่ ป หกม สามม หกอิหยังเขาก็ขึ้นมาเฮ็ดงานมาหาเฮ็ดงานเขาบ่เคยขอ พ่อขอแม่แต่คนที่ออกมาด่าคนอีสานน่ะทุกมื้อเนี่ยยัง โทรกลับไปขอเงินแม่ยังไปเรียนเจ้าของมีความสุขไปเที่ยวห้างนั่นเที่ยวห้างนี่พ่อแม่อยู่ทางบ้านสิเป็นจั่งใดบ่เคยเห็นคิดเห็นครับพี่น้องอันนี้อะ บางเที่ยขอเจ้าของไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ นั่นแหละ คนที่ออกมาด่ากะ ผมก็ฟังมาฟังข่าวมาหลายมื้อครับเป็นหยังคนอีสานบ่ได้เฮ็ดหยังให้นะพี่น้องเนาะ อ่ามาด่าคนอีสาน มีกลุ่มหนึ่งผู้ชายก็อ่าที่ว่าเสียงผู้ชายก็ยังบ่ทันได้เห็นออกมายอมรับได้ยินแต่เสียงแม่หญิงสองคน อ่าเขาก็อีหยังนี่แหละ ออกมายอมรับซะครับออกมายอมรับ คลิปนี้ผมตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยอยากเว้าแหน่จักหน่อย คนในฐานะคนอีสานผู้หนึ่งคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับส่ำนี้แหละฝากไว้น้องๆหนูๆค่ะเขา อ่าให้ไปคุยกัน กะ นั่นแหละก็สิขอโทษซื่อๆรู้เท่าไม่ถึงการคือเขาว่าทุกคนนะครับพี่น้องครับ ผมก็เครียดเครียดเด้พี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปเบิ่งอันนั้นของเพิ่นแล้วไปแล้วครับส่ำนี้แหละมื้อนี้เป็นงานวันเกิดผมพร้อมบ่อยากเว้าหลายยายห่าง